ตลาดนี้ไปได้ไกลค่ะแต่ขนาดอยู่ของทางฟาร์มเรานี่ หอยแทบสิใหญ่บ่ทันเลยค่ะ ลูกค้านี่สิมาจองไว้จั่งซี้แหมค่ะ
รายได้จากการขายหอยเชอรี่ก็พอสมควรอยู่เนาะถึง
ค่ะ
ได้เฮ็ดแบบถาวรเลย
ค่ะรายได้ก็ได้อยู่ค่ะ เดือนหนึ่งต่อเดือนหนึ่ง10,000 20,000จั่งซี้ค่ะ
โอ้ได้หลายกว่าคนทำงานประจำอีกเนาะนี่เนาะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะมื้อนี้ช่องบ้านสวนร้อยปีเกษตรผสมผสานนะคะ จะกสิพาท่านผู้ชมนะคะ ออกจากสวนเนาะไปเบิ่งฟาร์มหอยเชอรี่สีทองนนโตโนนะคะ ซึ่งอยู่พิกัดจังหวัดมหาสารคามนะคะเพิ่นมีแนวคิดดีดีค่ะ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้มาฟังแนวคิดของเพิ่นนะคะ จากที่เพิ่นคิดว่าจะเลี้ยงหอยเชอรี่เป็นแค่อาชีพเสริมนะคะพอเลี้ยงไปเลี้ยงมานะคะกลับกลายเป็นรายได้หลักค่ะ เพิ่นจะมีวิธีการจั่งใดมีแนวคิดจั่งใดมีจุดเริ่มต้นใดไปพบกับเจ้าของฟาร์มกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ นนโตโน่ฟาร์มหอยเชอรี่สีทอง บ้านวังประโด ตำบลวังไม้อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเดินชมฟาร์มก่อนเนาะ
จ้าได้จ้ะ
ฟาร์มบรรยากาศดีดีค่ะ เดี๋ยวพาไปคุยกับน้องแนมนะคะ อยู่ตรงริมสระเรากันนะคะ จุดเริ่มต้นที่เฮาเริ่มมาเลี้ยงหอยเชอรี่นี่ เริ่มจากอีหยังค่ะ คือได้สนใจหอยเชอรี่สีทองเป็นพิเศษ
เริ่มต้นนี่ค่ะ เห็นเนื้อเขาสวยค่ะ หอยเชอรี่สีทองเขาจะเป็นเนื้อสีเหลือง เปลือกสีทองอหย่างประมาณนี้นะคะ เห็นว่าจุดเริ่มต้นนี่มันสิงามจั่งซี้แหมค่ะ แล้วก็ตะเลี้ยงใหม่ๆนี่ค่ะเลี้ยงในบ่อวงค่ะบ่อซีเมนต์แล้วก็มาขยายมาเป็นบ่อผ้ายางค่ะ แล้วก็มาบ่อกระชังน้ำค่ะ แล้วก็
ชักน้ำแบบนี้เนาะข้างหลังนี่เนาะ
แม่นค่ะบ่อกระชังน้ำแบบนี้ค่ะ แล้วก็มันสิมาเป็นบ่อปูนค่ะ
บ่ปูนซีเมนต์เฮานี่เห็นบ่
ค่ะบ่อปูนซีเมนต์ค่ะ
บัดตั้งแต่เริ่มแรกนี่เริ่มเลี้ยงจักโตค่ะ
เริ่มเลี้ยงอยู่30โตวค่ะไข่30ลังค่ะ
30ลัง
ค่ะ
อ๋อเฮาซื้อมาทางไอ้นี่คือกันเนาะ
ค่ะเราก็มาขยายเอาค่ะ
ขยายเอาค่อยๆค่อยๆเลี้ยงมันเอาวิธีเลี้ยงมาจากไสค่ะคือได้รู้
เอาวิธีเลี้ยงนี่มาจากเราก็เบิ่งในช่องทาง YouTube ค่ะเราเบิ่งในช่องทาง YouTube แล้วเราก็มาขยายเอาค่ะ
ก็เลยสนใจเห็นว่ามันมีพอมีช่องทางอยู่แม่นบ่
แม่นค่ะ
บัดทีนี้หลังจากเราได้มา30โตแล้ว เฮาคิดจั่งใดคิดว่าจะเลี้ยงไว้กินหรือคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสเป็นธุรกิจได้
ที่แรกก็คิดว่าเลี้ยงไว้กินค่ะ ว่าเลี้ยงไว้กินในครอบครัวค่ะแล้วที่นี่ก็เลยเลี้ยงเหลือกินเขาก็ แบ่งปันไปค่ะ แบ่งปัน
อ๋อเลยมีคนสนใจ
ค่ะ แล้วมีคนสนใจก็เลยแบ่งปันเพิ่นไปค่ะ
อ๋อเริ่มขายตอนแรกนี่เฮาขายหน้าฟ้าไอ้ถามจากคนรู้จักหรือว่าเฮาโพสต์ในเฟซหรือแบบใดก่อนจ้ะที่เริ่มขายครั้งแรกเลยอะ
ก็คือใน Facebook ค่ะบัดนี้คนในหมู่บ้านเพิ่นก็สิเห็นว่าหอยสีงามเพิ่นก็อยากเอาไปเลี้ยงจั่งซี้แหมค่ะ
อืม อืมก็เลยได้โอกาสเลย
ค่ะ ค่ะ จุดเริ่มต้นมาจาก ทางชาวบ้านเพิ่นก็มาเบิ่งมาหยังแล้วก็เพิ่นก็ แบ่งปันกันไปเลี้ยงค่ะ ทางนี้ก็แบ่งปันไปค่ะ
อืม โอ้บัดทีนี้ก็เลย
เลยเกิดแนวคิดว่าลองไปตลาดออนไลน์ค่ะ ก็เลยตลาดออนไลน์ก็คืออีกจุดหนึ่งของทางฟาร์มค่ะก็สิ มีรายได้เข้ามาค่ะ
อืม
มีรายได้เข้ามาตลอดค่ะ
เลี้ยงโดนปานใดจ้ะจั่งเริ่มได้ขายแบบจริงจังเลย
เลี้ยงจากไข่30ลังเนาะค่ะ ก็สิประมาณ3เดือนค่ะ3 เดือนถึง6เดือนค่ะ
3เดือน
เริ่มได้ขายค่ะ เริ่มมีคนสนใจเข้ามาค่ะ
อืม อืมตอนแรกนี่ลงทุนไปหลายปานใดจ้ะที่ซื้อมา30ลังกับ30ตัว
ตอนแรกนี่ลงทุนไป ซื้อไข่กับซื้อ โตมานี่ค่ะ ลงทุนไป800บาท ค่ะ แล้วก็มาซื้อผ้ายางค่ะ
อืมผ้ายาง
ค่ะ ลงทุน1,100ค่ะ กับบ่อผ้ายางค่ะ
อ๋อรวมๆแล้ว1,100
ค่ะ
3เดือนก็เริ่มได้ขายเนาะ
ค่ะ
บัดทีนี้หลังจากนั้นขยายไปแบบใดต่อจ้ะ
ขยายก็เริ่ม มาเป็นบ่อกระชังแล้วค่ะ
อ๋อบ่อกระชังที่อยู่ข้างหลังนี่
ค่ะบ่อกระชังค่ะ
อ๋อเรามีสระอยู่แล้วเนาะ
แม่นค่ะ มีสระอยู่แล้วค่ะ
เราก็เริ่มมาเฮ็ดแบบนี้
แม่นค่ะมันมีสระอยู่แล้ว
อ๋อมันเป็นโครงไอ้ท่อ PVC เนาะ
แม่นค่ะโครงท่อ PVC
ขนาดกว้างยาวเท่าใดคะนี่
3คูณ3เมตรค่ะ
3คูณ3เมตร
ค่ะ
อ๋ออันนี้เราได้ให้หัวอาหารอีกบ่จ้ะนี่ที่เลี้ยงในนี่
ก็มีเสริมอาหารปลาดุกแหน่อาทิตย์ละครั้งค่ะ
อ๋อหลักๆก็คือธรรมชาติเลย
ค่ะ ค่ะ
เออ
หลักๆคือธรรมชาติจอกแหนค่ะ
อืมอันนี้เป็นไซส์ขนาดใดก่อค่ะที่เอาลงในบ่อนี่
จะเป็นไส้ขุนเหรียญ50ตังค์เหรียญบาทค่ะ
อ๋อไซส์กำลังโตกำลังงามเนาะ
ค่ะ แล้วพอใส่ใหญ่ขึ้นไปเราสิจับไปขึ้นบ่อพักไว้ค่ะ
อ๋อบ่อพักเนาะ
ค่ะ
อาหารหลักๆของเขานี่คืออิหยังค่ะอาหารหลัก
อาหารหลักๆก็คือพืชน้ำทุกชนิดค่ะ จอกแหน ผักตบชวาค่ะ
ๆอ๋อเราบ่ได้หาพวกใบอิหยังเลยเนาะเราอาศัยพืชน้ำอย่างเดียวเลยแม่นบ่จ้ะ
แม่นค่ะ
อ๋อแทบจะบ่มีต้นทุนเลยตัวนี้
บ่ค่ะบ่ต้นทุนบ่ถือว่าบ่มีเลยค่ะ
อืม เออนี่ถามเพิ่มแหน่ว่าการที่เราเลี้ยงในกระชังเนี่ย กับเลี้ยงที่บ่อซีเมนต์นี่มันแตกต่างกันจั่งใด
ในกระชังนี่สิดีอย่างหนึ่งเนาะค่ะ น้ำเราก็สิบ่ได้เปลี่ยน ข้อดีของบ่อกระชังเนาะค่ะ เราก็สิเป็นระบบว่า แบบ นี่แหละค่ะเราสิเป็นระบบว่าปล่อยไปแล้ว ปล่อยไปแล้วพอมันใหญ่เราถ้าเก็บขึ้นมาไว้บ่อพักอย่างเดียวเลยค่ะ
แทบจะบ่ได้เบิ่งหยังเลยเนาะ
บ่ค่ะ แทบสิบ่ได้เบิ่งค่ะสำหรับบ่อกระชังค่ะ ถ้าเป็นบ่อปูนจั่งซี้เราต้องได้เปลี่ยนน้ำค่ะเราต้องได้เปลี่ยนน้ำอาทิตย์หนึ่งเที่ยหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะ แต่ว่าต้องหมั่นเบิ่งน้ำค่ะบ่อปูนค่ะสำหรับบ่อปูนนะคะ
อ๋ออันนั้นสำหรับตัวที่ใหญ่แล้วเนาะ
แม่นค่ะ บ่อกระชังสิดูแลง่ายค่ะ
บัดนี้จะถามว่าขั้นตอนตั้งแต่เริ่มฟักไข่จนว่า เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นี่เลี้ยงจั่งใดเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะจ๊ะวิธีเริ่มตั้งแต่ฟักไข่เลยจ้ะ อยากจะให้บอกวิธีนะคะ เกี่ยวกับเริ่มตั้งแต่ ฟักไข่เก็บไข่ฟักไข่เลยนะคะ ว่ามีวิธีการจั่งใดจนว่า หอยนี่สามารถเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้จ้ะ
ค่ะ วิธีการเก็บไข่นะคะเราก็ไปแสะไข่มาจากบ่อพ่อแม่พันธุ์นะคะแล้วก็เอามาวางไว้ตะกร้าค่ะ วางไว้ตะกร้า ถึง17ถึง14มื้อค่ะ เขาจะฟักตัวลงบอน เขาจะฟักตัวลงไปเองค่ะ
อ๋อ มันจะลดลงไปเองเลยเนาะ
แม่นค่ะ
แสดงว่าบ่ได้เฮ็ดอีหยังเลยนอกจากแบบนี้
แม่นค่ะ
แล้วไข่ที่แกะมานี่ต้องอายุเขาไข่นี่โดนไปเลยค่ะเขาจังแกะมานี่ได้
ประมาณมื้อหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ๋อ สามารถแกะได้เลยเนาะ
ค่ะ สามารถแกะได้เลยค่ะ
ไอ้บ่อสำหรับฟักไข่นี่ก็คือจำเป็นบ่ค่ะต้องแยกออกจากของพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ต้องแยกค่ะ ถ้าเขาฟักในบ่อพ่อแม่พันธุ์ค่ะ เขาจะ พ่อแม่พันธุ์เขาจะกินค่ะ เขาก็สิ กินพืชน้ำลูกเขาก็สิไปเกาะจั่งซี้แหมค่ะ เขาก็สิบ่ได้ตั้งใจกินว่าเขาสิกินลูกเขาดอกค่ะ เขาสิกินพืชน้ำค่ะ ลูกก็เลยเป็นว่ากินลูกเขาไปนำค่ะ
โอ้
เขาก็เลยต้องแยกค่ะ
สำหรับผู้อยากไอ้นี่เนาะค่ะก็ต้องแยกเนาะ แล้วอาหารน้อยๆนี่เขากินอีหยังได้ไปค่ะนี่
ตัวน้อยค่ะ เขาสิกินพืชน้ำค่ะ เขาสิกินรากพืชน้ำดอกแหนสิไหมค่ะ จะเป็นเขาจะกินอยู่น้ำรากเห็นเขาเกาะน้ำรากอะค่ะตอนนี้มันแดดอยู่นะคะ
จ้ะ
แล้วแต่เขาก็สิหลบอยู่ข้างใต้ค่ะ
ใหญ่ๆส่ำใดจ้ะเขาจังเอาออกไปบ่ขุนบ่หยังนี่ อายุประมาณเท่าใด
อายุประมาณ45มื้อค่ะ จะเป็นไส้ซ้ำลูกปัดจังซี่ไหมค่ะเขาก็สิแยกออก เพราะว่าถามว่าแยก เขาก็สิแยกอาหารกันกิน เขาก็สิบ่ใหญ่ไว้จังซี่ไหมค่ะถ้าเขาแยกมันก็สิใหญ่ไว้จังซี่ไหมค่ะ
อ๋อจ้ะแม่นที่เอาออกจากนี่เราเอาไปลงที่บ่ออยู่สระบ่จ้ะ
แม่นค่ะ
อ๋อบ่อนั่นเนาะ
ค่ะ
โอ้ใส่ไอ้ฝาพัดลมนี่เนาะใส่กระจาดธรรมดา
ใส่ ฝาพัดลมใส่หยังก็ได้ค่ะ ที่เป็นตะกร้าที่มีรูแล้วก็ให้เขาลอยเหนือน้ำค่ะ
อ๋อให้ลอยเหนือน้ำเนาะ
ค่ะถ้าเกิดไข่โดนน้ำไข่เขาจะฟอสิบ่ฟักโตค่ะ
จ้ะ มันจะเริ่มเป็นขาวๆแล้วเนาะ
ค่ะเริ่มเป็นขาวๆแล้วค่ะ
ไข่แห้งแล้ว เดี๋ยวก็ลดลงไปเนาะ
ค่ะ
อ๋อพอลดลงไปเลี้ยงไว้ประมาณเดือนกว่าๆเนาะแล้วก็เอาไปไว้ที่บ่อที่อยู่สระเนาะไปไว้ขุน
ค่ะแนะนำถ้าไข่ก็อย่าให้ถึงแดดจัดเนาะค่ะถ้าจังซี่ต้องหาฝามาปิดหรือว่าหา อิหยังมาปิดไว้ค่ะตอนไข่เขาก็สิแห้งค่ะ
อ๋อไข่แห้งก็บ่ดี
ค่ะไข่แห้งเขาจะไข่ฟอค่ะ
อ๋อไข่ฟอ
ค่ะ
ไข่แผงอ่ะเขาเรียกแพบ่เขาเรียกหยังก็
เรียกเป็นลังมาจ้ะ
เป็นลัง โอ้มันเป็นร้อยเด้นี่แม่นบ่
ค่ะค่ะ
อ๋อแสดงว่าเป็นร้อยเลย
ค่ะ
ซื้อไป ลังหนึ่งนี่ก็ <laughs> ได้เป็นร้อยตัวเลยนะนี่คันฝากออกมานี่
ค่ะ
ลังนี่เขาขายยังไงคะเขาขายลังน้ำบอลหรือขายแต่โต
ขายลังละลังน้อย10 บาทลังใหญ่20 บาทนั่นสิไหมคะแล้วแต่ขนาด
แล้วแต่ขนาดเนาะก็ลองมาทักถามกันเบิ่ง
ค่ะ ค่ะ
อาทวนให้ฟังอีกจักหน่อยนะคะว่าราคาหอยขายจั่งใดแน่ก็จ้ะ
ราคาหอยนี่เนาะค่ะ ใส่ขุนเหรียญ50 ตังค์ราคา1 บาทค่ะ
จ้ะ
ใส่ขุนเหรียญ1 บาทราคา2 บาทใส่ขุนเหรียญ5ราคา5 บาทใส่ขุนเหรียญ10ราคา8 บาทค่ะพ่อแม่พันธุ์สิขายคู่ละ40 บาทค่ะ
อ๋อเนาะถ้าผู้ใดสนใจก็สั่งจองเข้ามาได้เด้อจ้ะ บ่อนี่ก็เป็นบ่อซีเมนต์นะคะที่เฮ็ดขึ้นมาใหม่เนาะก็อยากให้ พาท่านผู้ชมได้มาเยี่ยมชมนะคะว่าเฮ็ดขึ้นมานี่เป็นจั่งใดแน่นะคะ
ค่ะ
อันนี้บ่อนี่เฮ็ดโดนไปจ้ะนี่
บ่นี่ก็สิได้ประมาณปีนี่แหละค่ะ
ประมาณปีแล้วเนาะ
ค่ะ
อ๋อเอามาเพื่อที่จะ ขุนใส่ใหญ่แม่นบ่จ้ะหรือว่าเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ค่ะ เป็นเอามาเป็นใส่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะเขาจะได้เก็บไข่ได้ง่ายค่ะ
อ๋อนี่บ่ค่ะไข่เนาะ
ค่ะ
ถ้าอยู่บ่ออันน้ำอยู่ข้างล่างนี่มันเก็บยากเนาะ
แม่นค่ะถ้าบ่ ปูนสิเป็นข้อดีที่ว่าเราสิได้เก็บไข่เขาได้ง่ายค่ะ
เก็บไข่เขาได้ง่าย อันนี้สามารถเก็บได้เลยบ่จ้ะนี่ที่ขึ้นตามผนังอยู่นี่
สามารถเก็บได้เลยค่ะ
เก็บแล้วก็เอาไปฟักเนาะ
ค่ะเก็บแล้วไปฟักค่ะ
เอ๊ะสังเกตว่าอันนี้เฮ็ดค่อนข้างมั่นคงถาวร ลงทุนหลายปานใดเนาะจ้ะนี่
ลงทุนโรงเรือนนี่เนาะค่ะ ลงทุนประมาณ200,000นี่แหละค่ะ
โอ้200,000เลยเนาะ
ค่ะ
แสดงว่า รายได้จากการขายหอยเชอรี่ก็พอสมควรอยู่เนาะถึง
ค่ะ
ได้เฮ็ดแบบถาวรเลย
ค่ะรายได้ก็ได้อยู่ค่ะเดือนหนึ่งต่อเดือนหนึ่ง10,000 20,000จั่งซี้ค่ะ
โอ้ได้หลายกว่าคนทำงานประจำอีกเนาะนี่เนาะ <laughs> เอ๊ะเออพี่ลืมถามเนาะเจ้าของทำงานประจำนำบ่ก่อ
ค่ะ บ่ได้ทำงานประจำค่ะเฮ็ดไร่อ้อยไร่มันล่ะค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วก็อันหอยเชอรี่นี่เป็นอาชีพเสริมแม่นบ่จ้ะ
ค่ะแม่นค่ะหอยเชอรี่เป็นอาชีพเสริมของเราค่ะ
แต่ว่าน่าจะเป็นรายได้หลักไปแล้วแม่นบ่
ค่ะเป็นรายได้หลักของฟาร์มไปแล้วค่ะ
<laughs> เฮาขนาดบ่อเท่าใดจ้ะเผื่อมีคนอยากไปเฮ็ดนำเนาะ
ค่ะ ยาว3 เมตร กว้าง1 เมตร 50ค่ะ
อ๋อประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
จักบ่อค่ะที่เฮ็ดอยู่นี่
อ๋อสิมี8บ่อค่ะ
8บ่อเนาะ
ค่ะ
สำหรับเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เก็บไข่อย่างเดียวเลยบ่จ้ะข้างเทิงนี่
แม่นค่ะ
อ๋อนี่เนาะเอ๊ะเห็นมีระบบน้ำตรงนี้คือใช้ระบบน้ำแบบใดจ้ะ
สิเป็นระบบน้ำล้นค่ะ
ระบบน้ำล้น
ค่ะ ให้เขาล้นออก
อ๋อตรงนี้เนาะถ้าน้ำมันเกินเนาะ
ค่ะ ค่ะ น้ำก็สิได้บ่เน่าเสียง่ายจั่งซี้แหมค่ะ สิมีน้ำใหม่หมุนเวียนเข้ามาตลอดจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อเราก็เห็นเพิ่นมีแบบน้ำหยดเนาะ
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือตั้งใจที่จะเฮ็ดหยดไว้จั่งซี้ตลอดบ่จ้ะ
แม่นค่ะ
เพื่ออิหยังจ้ะ
เพื่อสิให้เขามีน้ำใหม่ แล้วก็น้ำให้มันหมุนเวียนให้น้ำบ่เน่าเสียเร็วค่ะ
น้ำบ่เน่าเสียเร็วเนาะ
ค่ะ
อ๋อแล้วขนาดของน้ำในบ่อนี่ใส่หลายปานใดจ้ะนี่
อ๋อ สิใส่ประมาณ10 เซนนี่ค่ะ
10เซนเนาะแต่ว่าสังเกตว่าน้ำใสเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใสอีหลี น้ำเพิ่นใสนะคะพออาจจะ เนี่ยค่ะ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะคันผู้ใดอยากเฮ็ดเนาะใช้ระบบน้ำหยดแบบนี้
ค่ะ
มันก็จะเป็นการเพิ่มออกซิเจนในน้ำพร้อมเนาะนี่เนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็เฮ็ดให้น้ำ มีการไหลเวียนอยู่ตลอดเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคดีๆเนาะจ้ะแต่ว่าสังเกตเห็นมีหัวก๊อกนี่ต้องแบบ อันนี้คือต้องเปิดน้ำใส่บ่จ้ะหรือเฮ็ดน้ำหยดไว้ตลอด
ก็มีเปิดน้ำใส่ให้พ่อแม่พันธุ์เพื่อว่ารอเขาไข่ไหมค่ะ เพราะว่าเขาสิเปิดน้ำให้เขาก็ยังฝนตกจั่งซี้ไหมค่ะ
อ๋อ
เปิดน้ำใส่ให้เขาประมาณ20 นาทีจั่งซี้ไหมค่ะ
เปิด ทุกมื้อบ่จ้ะ
ก็2-3 มื้อเปิดเทื่อนึงก็ได้ค่ะ เพราะว่าสิได้สร้างออกซิเจนไปในตัวนำค่ะเราเปิดน้ำเราก็สิล่อหอยไข่เวลาเขาคือยังเขาสิรู้จักว่าฝนตกจั่งซี้ไหมค่ะ เขาก็สิขึ้นมาไข่ตอนกลางคืนจั่งซี้ไหมค่ะ
อ๋อ เป็นกลยุทธ์
แม่นค่ะ กลยุทธ์ของฟาร์มเลยค่ะ
<laughs> อันนี้บ่สงวนลิขสิทธิ์เนาะเดี๋ยวผู้ใดอยากไปเฮ็ด
บ่ค่ะ ค่ะ
ก็แสดงว่าที่ไข่หลายๆนี่ก็ใช้วิธีนี้บ่จ้ะนี่
ค่ะใช้วิธีนี้แหละค่ะ
อ๋อ
ตั๋วเขาว่าฝนตก
อ้าวโดนหอยเชอรี่สีทองโดนหลอกนะคะนี่ <laughs> นี่นะคะเพิ่นเฮ็ดดีค่ะขนาดค่ะระบบน้ำนี่น้ำบ่มีเสียค่ะเพราะว่า เขาใช้ระบบน้ำหยดเนาะแล้วก็
ค่ะ
เพิ่มออกซิเจนในน้ำตลอดแล้วก็ถ้ามันน้ำขึ้นหลายก็ มีรูสำหรับน้ำล้นปล่อยออกไปข้างนอก
ค่ะ
จ้ะ อาหารอันสำหรับเลี้ยงข้างเทิงนี่ใส่อาหารอิหยังแหน่จ้ะ
ใส่จอกค่ะสิใส่จอก จอกดอกกุหลาบจั่งซี้ไหมค่ะ
ใส่ จอกละ
ค่ะ เขาก็สิกินรากจอก พอเขารากจอกหมดเขาก็สิกินใบจอกอะค่ะ กินจนว่าหมดค่ะ
เอ๊ะอันนี้เป็นพันธุ์สนิมบ่จ้ะ
ค่ะ เป็นพันธุ์สนิมจ้ะ ค่ะ เป็นพันธุ์สนิม เปลือกสีสนิมเนื้อสีทองค่ะ
ใช่จ้ะ ใส่ขอเบิ่งแหน่จ้ะขอเบิ่งแหน่
ค่ะ ค่ะนี่
อ๋อ เนื้อทองคือกันตัวเนาะ
ค่ะเนื้อทองคือกันเปลือกเขาสีดำค่ะ
ตัวสีดำ
ค่ะ
รสชาติคือกันบ่คะนี่
รสชาติคือกันเลยค่ะ
คือกันเลย
ค่ะ
เอ๊ะลูกค้าเฮามักสั่งแบบใดกว่ากันค่ะเปลือกทองหรือเปลือกสนิม
ลูกค้าสิมักสั่ง ทั้งสองล่ะค่ะอันแต่ว่าเปลือกสนิมนี่ก็สิเป็นสายเนื้อเนาะค่ะถ้าเปลือกทองเขาสิ เป็นเปลือกสวยงามคนก็สิมักจังซี่แหมค่ะ
อืมแสดงว่าเลี้ยงไว้ทั้งสองพันเลยเนาะ
ค่ะเลี้ยงทั้งสองสายพันธุ์ค่ะ
อ๋อส่วนข้างเทิงนี่จะเป็นสนิมเบิดบ่จ้าหรือว่าทั้งสอง
ก็สิมีทั้งสองค่ะเอาไว้ถ้าเก็บไข่ค่ะ
อ๋อ อ๋อบ่นี่เป็นสีทองเนาะ
ค่ะเป็นสีทองค่ะก็สิมีตะไคร่จับแน่ค่ะเพราะว่าเฮาสิเอา แช่ไข่ค่ะเฮาบ่ซีเรียสเรื่องเปลือกเขาค่ะ
อืม ก็เป็นไปตามธรรมชาติเขาเนาะ
ค่ะ
อันนี้สีทองเนาะ โอ้เพิ่นเฮ็ดดีค่ะค่ะเบิ่งแหน่งูสับ เหมือนสปริงเกอร์เลยอะ เอาไว้หลอก <laughs> หลอกใครๆ
ตอนเขา
อันนี้เป็นไส้เหรียญใดจ้ะ
อันนี้สิเป็นไส้เหรียญ5เหรียญ10ค่ะเหรียญบาทค่ะ
จะลองเทียบเบิ่งหน่อยจ้ะ
อันนี้สิเป็นเหรียญบาทอัน
เหรียญบาท
นี้สิเป็นเหรียญ5
เหรียญห้า
นี่เหรียญ10ค่ะ
อ๋อขนาดมันเนาะ
ค่ะ
ต่างกัน ตอนกลางคืนมันแสดงว่ามันหลบลงไปใต้น้ำเนาะ
แม่นค่ะ
อันนี้ก็ถ้าลูกค้าสั่งก็คือเก็บเลย เขาใช้เวลาอันนั้นหลายปานใดนี่ไอ้ จำศีลไหม
ใช้เวลา มื้อหนึ่งค่ะ
มื้อหนึ่งเลยเนาะแสดงว่าต้องสั่งล่วงหน้าเนาะ
ค่ะต้องฟังลงมาค่ะ เพราะว่าเราจำศีลไปหอยก็สิบ่ได้ตายค่ะก็ถ้าเกิดบ่จำศีลไปบ่ให้หอยคายน้ำ หอยก็สิตายค่ะ
ไอ้บอกเทคนิคนะจ๊ะสมมุติว่าลูกค้าได้รับแล้ว ได้รับพัสดุแล้วนี่เฮ็ดจั่งใดเอาปล่อยลงน้ำเลยบ่หรือเฮ็ดจั่งใดก่อน
ถ้าลูกค้าได้รับของแล้วเนาะค่ะทางฟาร์มสิแนะนำให้เอาน้ำใส่กะละมัง มาใส่เอาตัวหอยลงให้ น้ำถึงตัวหอยไหมค่ะ
แบบคุกคิกคุกคิกเนาะ
แม่นค่ะให้ปลุกให้หอยตื่นค่ะ หอยจังสิบ่ได้นอกน้ำไหมค่ะ
เอาไว้โดนบ่ค่ะแช่โดนบ่
ประมาณ30นาทีค่ะ
อ๋อ เอาน้ำใส่ เอาหอยแกะกล่องออกแล้วเอาหอยใส่ในกะละมังแล้วก็เอาน้ำลงใส่เนาะ
แม่นค่ะ
30 นาที
ปล่อยหอย ย่างก่อนไหมค่ะบ่ให้หอยย่างให้เขาชินกับน้ำที่เราสิเลี้ยงต่อไปไหมค่ะ
เราจั่งเอาลงบ่อแม่นบ่จ้ะ
แม่นค่ะค่อยเอาลงบ่อที่เราเตรียมไว้ค่ะ
จ้ะสุดท้ายเนาะพี่ก็อยากให้ ฝากข้อคิดสำหรับคนที่สนใจเนาะอยากเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง มันยังมีโอกาส ที่จะ เติบโตไปข้างหน้าได้บ่หรือว่าตลาดมันตันแล้ว หรือว่าเป็นจั่งใดนะคะแล้วก็ฝากช่องทางติดตามจ้ะ
ค่ะ สำหรับตลาดออนไลน์เนาะค่ะ จะ ตลาดนี้ไปได้ไกลค่ะแต่ขนาดอยู่ของทางฟาร์มเรานี่ หอยแทบสิใหญ่บ่ทันเลยค่ะ ลูกค้านี่สิมาจองไว้จั่งซี้แหมค่ะ ค่ะ
แล้วสำหรับมือใหม่นี่แนะนำว่าต้องเลี้ยงแบบใดจ้ะต้องเลี้ยงรุ่นใดหรือแบบใดดี
สำหรับมือใหม่เนาะค่ะเราก็ เลี้ยงจากไข่หรือว่าใช้ขุนใช้เหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10เนาะค่ะ ไปถึงพ่อแม่พันธุ์ค่ะจะได้เรียนรู้ว่าไข่นี่ มันสิเจริญเติบโตแบบใด สิออกมาเป็นมันจะแตกออกมาเป็นแบบใดค่ะ ศึกษาไปนำค่ะแล้วก็ใช้ขุนเขาสิมีการพัฒนาแบบ สิมีการพัฒนาว่าสิใหญ่ ถึงไปถึงเหรียญ10จั่งใดจั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อสิได้เบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใด
ค่ะสิเลี้ยงง่ายค่ะหอยเชอรี่สีทองเขาสิกินทุกอย่างค่ะ
กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
ค่ะกินทุกอย่างผักผลไม้ที่เรากินเหลือจั่งซี้แหมค่ะตามรั้วตามสวนเรานี่เก็บมาให้เขากินได้เลยค่ะ
อ๋อผักตำนิลตำลึงผักกาดผักหยังกินได้หมด
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะกินได้เบิดค่ะ
แล้วอันหอยเชอรี่สีทองนี่ สามารถ เอาไป นอกจากเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายแล้วเป็นอาหารเฮ็ดอิหยังได้แหน่จ้ะเผื่อบางคนอยากต่อยอดเนาะเอาไปเลี้ยงส่งให้ร้านอาหารหรืออิหยังซี้แหมจ้ะ
อ๋อค่ะ
มันเฮ็ดอิหยังได้แหน่
สำหรับเมนูอาหารเนาะค่ะเอาไปนึ่งขายเอาไปยำจั่งซี้แหมค่ะเอาไปตำจั่งซี้แหมค่ะ เอาหอยเชอรี่นี่กินกับส้มตำนี่ค่ะกินกับตำบักหุ่งบ้านเรานี่ค่ะ สิมักค่ะ
เนื้อมันต่างกับหอยเชอรี่ไอ้หัวดำๆบ่
ต่างค่ะหอยเชอรี่สีทองนี่ ว่าเขานี่สิหวานสิกรอบสินุ่มค่ะ แซ่บค่ะ
แซ่บเนาะ
ค่ะ
เมนูนี่ก็คือเฮ็ดก้อยเฮ็ดลาบแบบบ้านเราได้เลยเนาะ
ได้ค่ะผัด
เสียบไม้ย่าง
ค่ะเสียบไม้ย่างผัดก็ได้ค่ะ ค่ะ
อ๋อเฮ็ดเป็นแบบอาหารแบบภาคกลางก็ได้เนาะ
ค่ะได้ทุกเมนูค่ะสำหรับหอยเชอรี่สีทอง
เออก็ดีคือกันเดะล่ะเนาะ
ค่ะ
น่าจะมีคนเอาไปขึ้นห้างเนาะ
ค่ะ ก็
<laughs> ทางนี้
คิดว่าหวังแบบนั้นอยู่ค่ะ
เจ้าของคิดจั่งใดจะต่อยอดบ่เมนูอาหาร
เมนูอาหารตอนนี้ทางฟาร์มยังบ่ทันได้มีแบ่งขายเป็น หอยเนื้อเนาะค่ะ เพราะว่าเราเอาไปให้ลูกค้าไปขยายพันธุ์ต่อ หอยเราก็ยังเลยบ่มี ถือว่าใหญ่บ่ทันน่ะค่ะ ลูกค้าก็มาจับจองไว้หลายค่ะ
โอ
สำหรับฟาร์ม้เราค่ะ
แสดงว่าตลาดยังไปได้อีกไกลอยู่เนาะ
ค่ะ ตลาดยังไปได้อีกไกลค่ะ หอยใหญ่บ่ทันค่ะ
จ้ะ โอ้ฟังเอาเด้อพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจก็ยังมีโอกาสอยู่บ่แม่นว่าผู้ใดเลี้ยงก่อนได้ก่อนเนาะเลี้ยงตอนนี้ก็ยังถือว่าทันอยู่เนาะ
ค่ะ
อืม ค่ะ เอาถ้าผู้ใดสนใจก็ ลอง หามาเลี้ยงลองเบิ่งได้อจ้าถ้าสนใจฟาร์มของ อยู่นี่ก็ลองทักสอบถามเพิ่นมาได้เนาะเอาฝากช่องทางติดตามนะจ้า
ค่ะช่องทางติดตามเนาะค่ะสิเป็น Facebook นนโตโน่ค่ะ ค่ะ เบอร์โทรสิเป็น 0930422504 ค่ะ
อืมยินดีให้คำปรึกษาเนาะจ้า
จ้าทางฟาร์มเฮานี่ ให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำลูกค้า ตลอดการเลี้ยงค่ะ
อ
บ่แม่นืว่าสั่งจากทางฟาร์มเฮาไปแล้วเฮาสิปล่อยลูกค้า
ม
ลูกค้าทักมาถามเฮาได้ตลอดค่ะ ว่าเลี้ยงแบบใดแต่ว่าเฮาสิมีวิธีการเลี้ยง การฟักไข่ การให้อาหารแบบใดค่ะ การเปลี่ยนน้ำแบบใดค่ะ ทางฟาร์มเฮาสิมีให้ค่ะ
ให้คำแนะนำ ให้คำแนะนำตลอดการเลี้ยงเนาะ
ค่ะให้คำแนะนำตลอดการเลี้ยงดูค่ะ
ค่ะสุดท้ายเนาะสำหรับน้องแนมนะคะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของคนรุ่นใหม่นะคะที่หันมายึดทำอาชีพเกษตรเป็นหลักนะคะถ้าผู้ใดสนใจหอยเชอรี่สีทองก็ทักเฟซเบอร์โทรตามที่อยู่ให้นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอกันแค่นี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า